สวย396บาทเลยทุกคนมา เพิ่งจะผ่านไปแค่2รอบมาอีก315บาท โอ้โห big win มาแล้วนะทุกคนนะนี่แค่แบบ โอ้โหได้มา 1,707 บาทเลยนะคะทุกคนนะ บอกแล้วนะถ้ามันแตกต่อเนื่องแล้วคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเกมภูติจิ๋วของเรานั่นเองนะคะในค่าย PG นะเพื่อนๆนะวันนี้เราก็ถือทุนมาที่544 บาทนะคะเพื่อนนะ <coughs> เดี๋ยวเรานะคะจะมาปั่นเกมภูติจิ๋วกันนะคะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าทุน544 บาทของเรานะคะจะสามารถปั้นกำไรให้เราได้แบบ สักเท่าไหร่กันเชียวนะเพื่อนนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเราเลยนะเพื่อนนะน้องๆที่อายุต่ำกว่า18 ปีนะคะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะมาเราขออนุญาตนะคะหมุน auto spin ไปสัก80 รอบนะ bet 30 บาทนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านะทุกคน bet 30ห่างหายจากค่าย PG ไปประมาณอาทิตย์อะ วันนี้ก็จะมาเปิดที่ภูติจิ๋วก็แล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่นเกมใหม่ของ PG นะเพื่อน PG ออกเกมใหม่มาอีกแล้วนะทุกคน เอ้ยบอกมา18 บาทเพื่อนๆ scatter มาแค่2ตัวนะทุกคนบอกเลยเกมนี้นะคะแตกดีมากๆนะเพื่อนนะจริง อึ๊บมา84 บาทจ้าเต็มแผง ปึ๊บมาอีก37 บาททุกคน scatter มาสองอู้หูย scatter มาแค่3ตัวเองนะ นึกว่าจะเข้ามาตัวที่4ซะแล้ว ตัวเจมา24 บาทเพื่อนๆโอ้ย แต่ฟรีเกมนี้คือได้เยอะจริงนะคะทุกคน โอ้โห เหลือร้อยเอ้ยเหลือ100 กว่าบาทแล้วทุกคนจะรอดหรือเปล่า ไปให้สุดละกันนะคะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็นั่นแหละไม่ได้นะทุกคน31บาทปุ๊บวายมา2ตัวเพื่อนสวยโอ้ย scatter 4ตัวทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห มาเพื่อน โอ้จากที่เหลืออยู่แค่100กว่าบาทเมื่อกี้นะคะ ดิเอาลูกเอามา bet 30ทุกคน scatter scatter โอ้ scatter มา4ตัวนะคะนะได้ free spin มา15ครั้งด้วยกันเลยนะเพื่อนมาโอเค เข้าฟรีแล้วบอกเลยนะคะว่าถ้ามันแบบแตกเรื่อยๆเนี่ย ยังไงก็สุดนะคะ bet 30เลยนะเพื่อน มา24บาท อุ้ย288เลยเหรอ ไปคูณไปลูก432บาท โอ้โหคูณอีกนะ192บาททุกคนคูณ5ไปอีก60บาท สวย396บาทเลยทุกคนมา เพิ่งจะผ่านไปแค่2รอบมาอีก315บาท โอ้โห big win มาแล้วนะทุกคนนะนี่แค่แบบ โอ้โหได้มา 1,707 บาทเลยนะคะทุกคนนะ บอกแล้วนะถ้ามันแตกต่อเนื่องแล้วคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ได้นะผู้จิ๋วตอนนี้น่าจะอยู่ที่คูณ8นะทุกคน โอ้โหมาอีก288บาทเพื่อนๆ ปึ๊บ มา702บาทเลย มาอีกหรือเปล่า โอ้โห big win มาอีกแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้นะเราก็มีอยู่3,000นานเพื่อนนะแป๊บเดียวนี่ก็คือได้กำไรมา 2,500 เลยนะ สวย120มาอีก3รอบสุดท้ายคูณ11ไปอีกบวกมาเรื่อยๆบวกมาเรื่อยๆ186บาทนะคะ ไปรอบสุดท้ายแล้ว อ่ะโอเคนะคะทุกคนเข้า free spin 15 ครั้งได้มา 2,883 บาทนะเพื่อนนะ เอาทุนมาแค่500 บาทเท่านั้นนะทุกคนกำไรยังขนาดนี้นะเพื่อนนะเกมนี้ภูติจิ๋วในค่าย PG แบบ แตกหนักตลอดเลยนะคะมาเพิ่ม bet เป็น bet 50ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะให้มันอยู่ที่ 3,000 เนาะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นนะทุกคนนะได้กำไรแล้วก็คือเลิกเล่นเลยนะเพื่อนนะไม่ต้องเล่นต่อนะทุกคน ถ้าได้กำไรแล้วก็คือเลิกเล่นไปเลยนะคะ ไปถอนกำไรออกกันก่อนก็แล้วกันนะคะ เราได้กำไรมา 2,500นะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเอาทุนมาแค่500เท่านั้นนะทุกคนนะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วย ถ้าอยากมาลองเล่นนะคะ ลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ กดคลิกเข้าไปสมัคร user กันได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย